อำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญค่ะ เพิ่นได้มีการประกาศเหตุสงครามกับยาเสพติดค่ะ โดยได้จัดคิกออฟหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกองทุนแม่ของแผ่นดินค่ะ ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมคิกออฟหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยกองทุนแม่ของแผ่นดินค่ะ พร้อมทั้งประกาศวาระจังหวัดอำนาจเจริญเฮ็ดสงครามกับยาเสพติดนะคะ ตามนโยบายกระทรวงมหาดไทย โดยมีนายสมชัยวรรณสุทธิ์นายอำเภอพนาค่ะ นายชัยยงพองใสพัฒนาการจังหวัดอำนาจเจริญ หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัดอำเภอ ผู้อำนวยการโรงเรียนผู้บริหารท้องที่ท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน และก็คณะกรรมการเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินร่วมกิจกรรมในเทื่อนี้ค่ะสำหรับการจัดกิจกรรมคิกออฟหมู่บ้านป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดที่โรงเรียนบ้านหัวดอนขามสามัคคีหมู่ที่ สิบหก ตำบลใหม่กลอน อำเภอพนา จังหวัดอำนาจเจริญในเทื่อนี้นะคะก็เป็นจุดดำเนินการของจังหวัดและก็ร่วมมือกันกับอำเภอพนาค่ะ รวมไปถึงเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินระดับจังหวัด และก็ภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องกันทุกภาคส่วน เพื่อที่จะเป็นการสร้างกระแสและก็ปลูกจิตสำนึกให้ภาคส่วนต่างๆ ทั้งภาครัฐและก็เอกชน รวมไปถึงพี่น้องประชาชน ผู้นำชุมชนและก็ องค์กรประชาชนนะคะ ได้เห็นความสำคัญและก็บูรณาการร่วมกันในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านให้หมดไปภายในปีหนึ่งค่ะ ตามเป้าหมายของรัฐบาลนะคะ โดยกิจกรรมในเทื่อนี้เพิ่นก็ประกอบไปด้วยหนึ่งค่ะ กิจกรรมการประกาศวาระจังหวัดอำนาจเจริญเฮ็ดสงครามกับยาเสพติดตามนโยบายกระทรวงมหาดไทยให้เป็นวาระจังหวัดอำนาจเจริญ และก็มีการประชุมเชิงปฏิบัติการพัฒนาศักยภาพผู้นำหมู่บ้าน สร้างความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการขับเคลื่อนการดำเนินงานป้องกันและก็แก้ไขปัญหายาเสพติดด้วยกระบวนการกองทุนแม่ของแผ่นดินนะคะ ป้องกันและก็แก้ไขในเรื่องของยาเสพติด สิบขั้นตอนค่ะ โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอำนาจเจริญ และคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินของจังหวัดอำนาจเจริญ ร่วมกับสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอพนา เพื่อให้ปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านและก็ในชุมชนนี่หมดไปภายในหนึ่งปีตามเป้าหมายของรัฐบาลชุดนี้ค่ะ